คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ การที่ซีรีส์ไรเดอร์เรื่องหนึ่งจะประสบความสำเร็จ มันก็มีหลากหลายองค์ประกอบ เช่น ยอดขายของ เรตติ้งผู้ชม และเนื้อเรื่องที่แสนจะสนุก ตอนที่ซีรีส์เรื่องนี้เปิดตัวขึ้นมา มีแต่คนแซวว่าดีไซน์ดีมาก แต่เนื้อเรื่องจะแย่หรือเปล่า เพราะสองเรื่องก่อนหน้าทำออกมาให้เห็นชัดเจนมาก เช่น Ghost ที่มีดีไซน์ออกมาสวย แต่เนื้อเรื่องโคตรจะห่วย และ Ex-Aid ที่ดีไซน์ออกมาโคตรจะห่วย แต่เนื้อเรื่องโคตรจะดีมากๆ ไม่แปลกที่บิวจะโดนตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ แต่พอซีรีส์นี้ฉายจบ อะไรกันที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้เรตติ้งไปถึง 8.2 ในเว็บ IMDb พอดูจบแล้วก็ทำให้เข้าใจขึ้นมาได้ทันที Hi GakuDesu วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์ Mask Rider Build จนจบกันครับ 10 ปีก่อนได้มีการค้นพบกล่องลึกลับที่มีชื่อว่า Pandora Box บนดาวอังคาร และเมื่อเปิดมันออก สกายวอลจึงถูกปลดปล่อยออกมา สกายวอลได้แบ่งญี่ปุ่นออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ โทโตะ เซโตะ และโฮคุโตะ ในขณะเดียวกันก็เกิดสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทที่เรียกกันว่าสแมัชในเขตโทโตะ การปรากฏตัวของพวกมันทำให้ผู้คนในเมืองต่างหวาดกลัวและโกลาหล คิริวเซนโตะ นักฟิสิกส์อัจฉริยะได้บังเอิญมาพบกับบันโจริวกะ นักโทษหลบหนี ทั้งคู่ต่างคอยช่วยเหลือกันในการกำจัดสแมัชและสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดก่อนจะพบกับความจริงบางอย่างอันน่าตกใจ ต้องบอกเลยนะครับว่าซีรีส์บิวนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนัก แต่การดำเนินเรื่องนั้นทำได้น่าติดตามสนุกทุกตอน จบตอนหนึ่งทำให้อยากดูตอนถัดๆไปทุกครั้ง การวางบทได้อย่างมีชั้นเชิง และแต่ละองค์ของเรื่องมีจุดพีคจุดสนุกในตัวของมันเอง ภาพรวมเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้กลมกล่อมทั้งด้านเนื้อหา ความสัมพันธ์ของตัวละคร ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เช่นตัวละครอย่างคิริวเซนโตะนะครับ เป็นตัวละครที่มีปมปริศนาที่น่าสนใจนะครับ มีมิติอารมณ์ที่เราสามารถเข้าถึงเข้าใจกับตัวละครนี้ได้ง่ายนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเก่งฉลาดแค่ไหนนะครับ แต่ในเรื่องนี้เราก็ยังจะเห็นมุมที่เขามีความเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่สูงมากๆ ตัวละครถัดมานะครับ บันโจริวกะ ตัวละครที่ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่ความจริงคือตัวที่สร้าง Impact ให้กับเนื้อเรื่องพอสมควร คาแรคเตอร์นะครับ ดูเหมือนจะน่ารำคาญนะครับ แต่ทุกการกระทำของตัวละครนั้นที่ดูเหมือนน่ารำคาญเนี่ย มีเหตุผลรองรับอยู่เสมอ ทำให้เรานั้นเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ ตัวละครถัดมา อิซุรุกิ มิโซระ นางเอกของเรื่องนะครับ ตัวละครที่บทเหมือนจะจางๆ แต่ทางทีมงานสามารถยัดบทให้ตัวละครนี้ดูเด่นได้แบบไม่น่าเกลียด ไม่ได้เป็นนางเอกจืดจางเหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ทาคิงาวะซาวะนะครับ ตัวละครที่เหมือนจะน่ารำคาญอีกตัวนะครับ กลับฝั่งไปสลับฝั่งมาแต่พอรู้เหตุผลทำให้รำคาญไม่ลงอีกเช่นเคยนะครับ เป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้แก่กลุ่มตัวเอกนะครับ เป็นสายหาข้อมูลให้กับตัวเอกนั่นเอง เป็นโจ๊กเกอร์ในการพลิกเกมในหลายๆเหตุการณ์ของเรื่องนี้อีกด้วย ถัดมาซาวาตาริคาซุมินะครับ เป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในบรรดามาสไรเดอร์ในเรื่องนี้แล้ว เราเข้าใจเหตุผลที่เขาทำทุกอย่างนะครับ เป็นตัวละครที่มีมิติสูงปูมหลังที่น่าสนใจมากๆนะครับ ฮิมุโระเกนโทคุ เป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดในเรื่องนี้แล้วนะครับ เป็นตัวละครที่มีที่มาที่ไปได้น่าสนใจนะครับ และชัดเจนใน character ของตัวเอง บทที่จะน่าหมั่นไส้ก็ทำได้น่าหมั่นไส้สุดๆ แต่บทที่ทำให้รักผมก็รักเขามากๆ เป็นตัวที่สร้างเสียงเฮฮาให้แก่เรื่องนะครับ แม้ว่าช่วงนั้นเนื้อเรื่องจะเข้าสู่โหมดจริงจังแล้วก็ตาม อุซึมินาริอากินะครับ เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วในเรื่อง ทั้งหน้าหมั่นไส้ หยิ่งผยอง แต่บางมุมผมก็เข้าใจในบริบทที่ตัวละครนี้ทำเหมือนกัน ยิ่งตอนท้ายที่เฉลยเหตุผลของตัวละครก็ทำให้รักขึ้นมาได้นิดนึง เอโวลุโตะหรือมาสไรเดอร์เอโวนะครับ Last Boss ที่ดีที่สุดในโลกไรเดอร์ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ทั้งเก่ง ฉลาด มีชั้นเชิงในการกระทำ แผนสูง เหลี่ยมจัด เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียว เป็นตัวละครที่พลิกสถานการณ์ได้เก่งมากๆ ที่ทีมตัวเอกนั้นแทบจะสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แม้ว่าตัวเอกอย่างมาสไรเดอร์บิลนั้นจะได้ร่างสุดยอดอย่าง Genius Form มาก็ตาม ก็ยังทำอะไรตัวละครนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ อยากให้ซีรีส์ไรเดอร์นั้นนะมีตัวละครแบบนี้อีกนะครับ แบบเก่งไปเลยอะแบบตัวเอกทำอะไรไม่ได้อะ ร่างฟอร์มของไรเดอร์ก็ออกแบบมาได้เท่เกือบทุกตัวและเกือบจะทุกร่างนะครับ แต่มีบางร่างที่ผมขอติหน่อยละกัน อย่างเช่นร่างแรกก็คือกรีซร่างแรกนะครับโรบอทเจอรี่นะครับ ผมมองว่าดีไซน์ของตัวเนี้ยออกมาแบบดูธรรมดาธรรมดาสุดๆ ไม่สมกับเป็นไรเดอร์ลำดับที่ 3 เลย ดูจืดชืดมากๆ ผมนอนดูข้างๆกับแฟนผมครับ แฟนผมไม่เคยดูไรเดอร์เลยนะ พอแฟนผมเห็นเจ้าตัวเนี้ย แฟนผมบอกเลยว่าแบบดูไม่เท่เลยอ่ะ ก็นั่นแหละครับ ดูเสียดายอ่ะ เหมือนสแค d ไดเวอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น cost charge มากกว่าที่จะเป็นตัวนี้เหมือนตัวนี้แบบเอามาเสริมยอดขายเฉยๆครับ ตัวที่ 2 นะครับ Build Genius Form นะครับ อันนี้เป็นเสียดายมากๆครับ ที่แบบเอาขวดมาแปะแปะแปะทำให้แบบหน้ากากมันดูเป็นเส้นเส้นหลอดๆนะครับ มันไม่ชอบเอามากๆนะครับ เพราะว่าผมเสียดายคู่สีของร่างนี้ ผมชอบคู่สีร่างนี้มากๆ ออกแบบขาวแบบสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ย เฉดสีทำออกมาได้สวยนะครับ แต่การดีไซน์รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำออกมาได้น่าเสียดายครับ ร่างที่3ครับ Rabbit Dragon นะครับ ในช่วงตอนท้ายๆนะครับ ทำออกมาเป็น CG กากๆนะครับ ดูลอยๆ หลุดๆ จากธีมเรื่องมากๆ ทำให้ขัดอารมณ์อยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าทำเป็นชุดอะผมว่าน่าจะดูดีกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าในเรื่องไม่ได้ทำถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะออกมาดีแค่ไหนนะครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่เล็กๆน้อยๆในมุมมองของผมนะครับ อย่างเช่น สแมัชกับกลุ่มเฟลนะครับ ที่เป็นตัวร้ายหลักขององค์แรกนะครับ ดูไร้บทไปเลยเมื่อเข้าสู่องค์ที่2นะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องมันก็มีอีเวนต์มีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาที่มารองรับว่าทำไมกลุ่มเฟลกับสแมัชถึงได้มีบทจางไป แต่ผมก็แอบเสียดายอยู่ดีครับ แต่ยังไงซะเรื่องมันก็ให้เหตุผลเราไปหมดแล้ว อย่างที่2ครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบความเห็นส่วนตัวของผมมากๆเลยนะครับ มันก็คือตอนจบที่ผมรู้สึกว่าจบไม่แฟร์กับตัวละครไปนิดนึงนะครับ มันดูใจร้ายกับตัวละครของเราไปหน่อยอะมันดูใจร้ายกับสิ่งที่ตัวละครของเราได้ทำมาครับ มันน่าเศร้ามากเลยอะถึงแม้ว่า spin-off ภาคแยกอย่าง New World อะไรเงี้ย จะออกมาแก้ไขในส่วนนี้นะครับทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้านับว่าผมอะดูแค่ซีรีส์หรือว่าแบบคนที่ตามดูซีรีส์มาตั้งแต่ตอนที่1ยันตอนที่49ตอนจบนะครับ เจอตอนจบนี้ไปอ่ะผมว่าหลายๆคนก็แอบ sad อยู่พอสมควรนะครับ มันแอบใจร้ายไปนิดนึง สรุปนะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์คุณภาพซีรีส์หนึ่งที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณออกตัวว่าคุณเป็นแฟนของ Kamen Rider นะครับ ทุกกิริยาบถของตัวละครนะครับ มีเหตุผลมารองรับอยู่เสมอ ทุกอย่างที่เราดูแล้วเราขัดใจนะครับ พอเฉลยปมออกมาแล้วเราไม่ติดใจกับมันเลยสักนิด ทุกปมทุกปริศนาที่เรื่องนี้ได้หยอดไว้ ได้รับการเฉลยออกมาทุกอย่าง ถือว่าจบได้เคลียร์ทุกอย่างนะครับ ดูจบแล้วเราจะไม่ข้องใจอะไรกับเรื่องนี้อีกเลยนะครับ ผมสามารถเรียกมันว่า masterpiece ได้อย่างไม่เกินจริงมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ชื่นชอบ มาสค์ไรเดอร์ไปหาดูจริงๆครับ แล้วคุณจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับที่ผมรักซีรีส์เรื่องนี้นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูซีรีส์ Mask Rider Build เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมครับสำหรับคลิปแบบนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นคลิปที่ผมกลั่นกรองในการเขียนสคริปต์อย่างรุนแรงนะครับ ขอให้ feedback มันดีๆด้วยเถอะ ถ้า feedback ไม่ดีนี่เสียดายแย่เลยเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำออกมาได้เหนื่อยมากๆ ก็สำหรับคลิปถัดไปผมจะมาบอกเล่าความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก ก็รอติดตามหรือท่านผู้ชมอยากให้ผมพูดความรู้สึกเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Be the one, be the one, alright. 明日の地球を投げ出せないから。